บทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Recap the Face นะคะ วันนี้ Recap the Face Thailand Season สอง อี พี หก กัน
อืม
เป็น อี พี ที่เป็น controversial ตอนที่ on air มาก เพราะว่าทุกอย่างมันดูเซตแปลกๆ
อืม
วันนี้เราจะมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะมา recap วิเคราะห์กันเนาะว่า อ่ะ แล้วแต่ละอย่าง element ต่างๆ
อืม
จากสายตาที่เราย้อนกลับมาเนี่ยเป็นยังไง
ใช่เราก็จะไปดูว่า เกิดการเตรียมอะไรไว้สำหรับใครบางคนหรือเปล่าเออเตรียม
เออ
episode นี้เพื่อให้ทีมไหนชนะหรือเปล่า
เออ
เออ
คุณเต้เตรียมอะไรไว้ให้ใครหรือเปล่าครับ อี พีนี้
ถูก เรามารับชมรับฟังกันได้แล้ว
โกโก้
โกโก้เออ
ที่ make it happen ก็ทำได้ไหมล่ะ
อืม
อืม
Master Class
อ่ะ recap Master Class อ่ะ คุณเริ่ม
อืม ฉันก็คิดว่าฉันว่าคนอื่นอะ ด้วยความที่กวางเป็นคนแรกและสีมาเข้าตา แต่ว่าฉันรู้สึกว่าการ present อะไรเงี้ยคนอื่นก็อาจจะยังดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่มัน make it happen อ่ะมันเข้าตาแล้วมันก็ยังไปต่อ มันเข้าตาขนาดนั้นอ่ะแล้วมันก็ยังอยู่ต่ออะมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ทำให้
อืม
touch ใจพี่เจนนี่
อืม
ได้ แต่คนอื่นมันก็โดนแค่เนี้ยแค่เนี้ย
พี่เย็น ทัชใจพี่เย็น
ทำไม
เย็น เย็น
พี่เจนนี่ไงทำไม
ก็เขาเรียกตัวว่าพี่เย็นนี่
หรอ
อืม เย็นนี่เย็นนี่
อืม ก็นั่นแหละฉันก็เลยคิดว่าเออก็ก็มันก็มีเหตุผลที่ทำให้กวางได้ซึ่งมันก็สมควรที่กวางจะได้
อืม
อืมคุณล่ะ
สำหรับนี่นี่กวางถ้าไม่มีสาดสีนะ ไม่มีสาดสีเลยอ่ะ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่ากวางก็น่าจะเป็น top สามอยู่ดี เพราะว่ากวาง present product ดี
อืม อืม
คนที่ present product ดีอาจจะมีกวาง มีติช่า
อืม
เจสซี่
อืม
ก็ถูกทุกคนที่เลือกมา คือแค่มีสีมาเป็นปัจจัย แต่ว่าอย่างที่บอกมันเข้าตาขนาดนั้นอะเป็นเราก็ตกใจนะนึกออกปะมันมองไม่เห็นอะ
อืม อืม
เข้าไปยันตาขาวอะเราไม่รู้ว่าสีอะไรอะสีทาบ้านปะ
ใช่ก็คิดว่ามันไม่เป็นไรกับดวงตาหรอกเขาอาจจะคิดมาแล้วแหละว่าอาจจะมีการเข้าตาอะไรเงี้ยก็ได้
อันตรายนะ ใช่ เป็นแคมเปญที่อันตรายเด้อ
แต่ว่าถ้าไม่มีสารสีคุณให้ใคร
ถ้าไม่มีสาดสีแล้ว
สาม top สามอะยังกวางก็ top สาม top สามก็ตามเนี้ยแหละแล้วคุณจะให้ใคร
ฉันอาจจะให้ติช่า
ฉันก็คิดว่าชา
เพราะว่าติช่าแบบมันชิคมันเปรี้ยว มันแบบนึกออกปะมันแบบมัน present ได้ดีอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ด้วยลุคแล้วก็
ด้วย look ใช่
อืมด้วยลุคแล้วก็โจทย์ที่มันได้มันเข้ากับ
ดูเป็น Maybelline
ใช่มันเข้ากับติชา
ใช่ เอาไปกันต่อ
ปะ
พวกคุณต้องใส่ชุดเจ้าสาวเดินแบบครับและ
ทำไมคุณมีวิงวิงที่หน้า
อะไร
นี่คือแคทวอล์กของพวกคุณครับ
ทำไมคุณมีวิงวิงที่ตา
ฉันทาสิ
เจสซี่ไม่เคยแต่งงานเจสซี่ไม่เคยมีแฟนเจสซี่ไม่เคยมีอะไรเจสซี่จะรู้สึกได้ไงว่า
เอา
ก่อนจะออกมาเจสซี่ตื่นเต้นมากแล้วก็พยายามตั้งสติก็เหมือนว่าเออเราทำได้เราทำได้ซ้อมมาแล้วไม่เห็นตกเลยอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจตัวเองเนาะ
คนนี้เดินดี เดินลงบันไดแล้วมั่นใจ ไม่มองบันได ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของนางแบบที่เวลาเดินลงบันได ซึ่ง step มันแคบมากเนี่ย แล้วเขาเดินได้ขนาดนี้เนี่ย แล้วมีความมั่นใจและมองไปดูที่คนดูตลอดเวลา อันนี้ถือว่าเป็นนางแบบที่ดี
อื ตา
แค่ดูเกรง ดูเกรง เจสซี่สวยขนาดนี้แต่ไม่ดึงดูดให้เราดูเขาไม่รู้สึกแบบเดินอะไรอ่ะทำไมเดินแปลกๆทำไมต้องเดินแบบยิ้มแปลกๆ
เจสซี่เขาก็เอาอยู่อะค่ะ จริงๆหลี volume เขาลงมาแล้ว แรงสูงของเขาอะค่ะสำหรับโจทย์นี้เขาดีมาก
อืม ก็ได้ไง
อืม
ก็ฉีดเอาฉีดเอา
เออคนนี้สวย
อืม
เออคนนี้เดิน เห็นไหมความกล้าในการเดินลงบันไดซึ่งไม่กลัว ซึ่งเนี่ยคือข้อดีของนางแบบ
อืม
พอดีแค่เท้าเป๊ะ
อยู่ดูนะเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าสาวอยู่รู้สึกไหม
จริง
นี่คือข้อดีในการใส่ชุดเจ้าสาว ชุด
กวางหวานมากคือเป็นคนหน้าหวานหวาน
อย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่ยูทำให้กลายเป็นชุดราตรีออกงานนะผิดทันทีเลย
ป้าตือบอกว่า เฮ้ยคนนี้ feel เหมือนเจ้าสาวจริงๆเลย
ดูดิ
อืม
อะ
หวานเจี๊ยบเลยอะ
ตอนนั้นหนูแบบว่า ขาสั่น
เกิดอะไรขึ้นเธอเอาดอกไม้มาให้ผู้ชายนี่แปลว่าอะไร
ไอ้ดูไอ้ดู
<laughs>
ฮะ นี่มันยุคมันเปลี่ยนแล้วหรือไงเนี่ย
แล้วนี่มันมีเบอร์โทรศัพท์เหน็บไว้ด้วยป่ะเนี่ย
คือแค่อยากจะทำกิมมิคอะไรให้มันจำได้โชคดีค่ะที่
โชว์จบเร็วมาก ไม่น่าเบื่อ
แต่มันก็ดูเออมันดูไม่น่าเบื่อ
เขาแบบ ทำได้ออกมาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ก็จบเลยนี่ก็คือด้วย
จบเลย
ตรงๆเลยนะคะ
ความเพลงมันก็เหนื่อยอยู่แล้วเนาะเดินมัน
ทีมคริสอะ
ใช่
ชุด
เดินสวย
มันเดิน
แล้วหน้าเขาสวย
ใช่
ลงมา
แต่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าจะชนะเนี่ยมันต้องชนะแบบ clean clean fair fair ไม่ใช่แบบมาวางหมากให้ทีมอื่นได้ชุดที่แย่กว่า
อืม
คริสเสียเปรียบมาเยอะแล้วเหลือแค่สองก็เลยได้เปรียบจากการเลือกชุดเพราะเวลาชุดเขาจัดเนี่ยก็ต้องจัดมาห้าชุดเราก็เลือกชุดที่ความยาวพอดีสำหรับเด็ก
อืมก็จริงของคริส ก็จริงของพี่คริส
รายการบอกว่าวัดชุดเด็กทุกคนแล้วลืมวัดไซส์ของทีมลูกเกดหรือเปล่าคะไม่ทราบ
ครับทีมที่สองเชิญครับ
คือหน้าสองคนรู้เลยว่าไม่แฟร์วันนี้คือโมโห
อืม อืม
วันนี้เนี่ยถ้าพี่ตือเขารู้ว่าคริสเหลืออยู่แค่สองคนเขาก็ต้องอาจจะสงสารแล้วก็ให้น้องเขาไป ถ้าพี่ตือไม่สงสารคริส ทีมลูกเกดมีสิทธิ์ชนะ
เนี่ยวิธีการเดิน ไม่เก็บพื้นที่เมื่อกี้ถ้าเขาเดินมาเขาเก็บพื้นที่ข้างหน้าหยุดก่อนถูก
อ๋อใช่เพราะทีมแรกจะขึ้นมา
อืม
พูดเลย
เซเนี่ยเหยียบอีกอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก้าวขาผิดคนเนี้ย
Oh my god
ชุดทีมพี่เกด
ยาวมาก
ต้องบอกว่าเห็นใจมากนะ ต่อให้เราแข่งกันเนี่ย พูดจริงๆเหอะไม่มีดีไซเนอร์คนไหนเขาตัดให้นางแบบเดินชุดลากพื้นขนาดนั้น นี่มันชุดยาวเกินไปที่น้องเขาจะโฮกันได้ ให้บีเดินเนี่ยบีก็เดินไม่ได้ค่ะให้พี่เกดเดินเนี่ยก็เดินไม่ได้ค่ะเพราะมันลากพื้นเกินไป
อืม
ชุดมันใส่แบบนี้เหรอ
ทำไมอะ
ทำไมช่วงช่วงเนี้ยมันลงมายาวจังมันหรือว่ามันควรจะใส่ขึ้นมาข้างบน
ไม่เขาว่าอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ว่า
ดูหน้าไม่
ชุดมันดูมันเป็นชุดที่ดูใหญ่กว่านางแบบ
อืมอืมอืม
มี attitude
คือมันไม่แฟร์ไง
เกรงแทนน้อง
แต่ว่าด้วย
ป้าตือทำไมต้องแบบตะโกนว่าด้วย
หน้าด้วยไงดูดู
อืม
ตอนนั้นโตเองก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเอ้ยเขามาด่าแล้วเราจะแบบ
คือหน้ามัน
คือหน้ามันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะ
อืม
และการเดินผู้หญิงเดินอย่างเงี้ยมันแย่มากเลยเห็นปะ
อืม ดูดิดูดิดูโกโก้ดิคือ มันเกี่ยวเข้าไปในรองเท้าแล้วอะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มั่นใจเลยก้มดูพื้นทำไมไม่เข้าใจ
คือมันก็ต้องก้มนะป้า
ที่ห้าเหมือนคนท้อง
โอ้ยพี่วันนี้หนูไม่โอเคเลยอะแบบ
อืม
ชุดมันมันยาวเกินไปแล้วแบบคือมันมีสามชั้น แล้วมันก็ยาวมากแล้วเวลาขึ้นบันไดมันจะชอบแบบว่าสะดุดอะค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วจับกระโปรงอีกแล้วโอ้สะดุดคุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่คุณได้ใส่ชุดนี้เพื่อเดินมาหาคนที่คุณรักไม่ใช่เดินหอบผ้า
อืม
โอ
คือมัน้มันดึงนั่นแหละแต่ว่า
ย
ทำไมทีมลูกเกดต้องยก
มันดึงไม่เกี่ยว
อืม
กระโปรงสูงล่ะคะ เห็นความยาวของชุดได้ยังนะคะ ถ้ายกขึ้นนิดเดียวยังไงยังไงก็เหยียบขนาดยกสูงขนาดนั้นยังเหยียบชุดได้เลยค่ะพี่เตอ
อืม
ทรงผมแก่มากอะ
ใช่
พอรู้ว่าป้าตือจะมาเป็นกรรมการก็เตรียมใจมาแล้วว่าพี่เพราะว่าก็เขา character เป็นแบบนี้ค่ะก็เลย
คือหน้าแก่มากแต่งหน้าทำผม
ชุด
รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น
พอดีเนาะ
ชุดนี้พอดี
ปัญหา หลัก
อืม
ในการเดิน
นี่คนนี้ไม่ได้แสดง feeling ถึงความรักหรือหน้าตาเลยไม่ได้บอกให้ฉันรู้เรื่องเลยเลยสักอย่างนี่เป็นนางแบบอยู่ได้ มันต้องให้คนรู้สึกว่าเธอมีความรัก
The Wedding Day วันนี้มันเป็นอะไรที่ fail ที่สุดในแคมเปญที่หนูทำมาเลย
อันเนี้ยคือแบบ
แต่ว่าความยาวพอดีเท้านะ เราข้างหลังมันยาวไปจัง
เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าก็ดูเครียดจริงๆอย่างที่บอก
ไม่อันนี้คือได้ปกติของมาปาง
อืม
ไม่ได้เครียด
คือกลัวเนาะแบบ
ยังดูแบบผิดหวังในเจ้า
อืมมัน
ถ้ามันคว่ำลงมามัน
บ่าว
อืม
ปึ้งอย่างนี้เลยนะ
เธอทำหน้าตาเหมือนโดนบังคับให้แต่งงานอะ
มะปราง
อืม
เหมือนโดนบังคับใส่ชุดนั้น ใช่ค่ะ ทีมลูกเกดโดนบังคับทุกคนให้ใส่ชุดที่ยาวกว่า ทีมอื่น
เออ
แฟร์ไหมล่ะคะ
และอ๋อตายแล้วน้องเหยียบพื้นดังมาก
อืม
หนูผู้หญิงเขาไม่เดินเสียงดังอย่างนี้ลูก
ชุดใหญ่มากไม่เข้ารูปเลย
พี่ตือลองใส่รองเท้าสี่นิ้วสิคะ
อืม
ใส่ชุดราตรีที่ยาวมาก แล้วก็ลองเดินลงมาสิคะ จะดังไหมคะ พี่ตือมาดูละครเวที หรือมาดูแฟชั่นโชว์คะ
อืม
ทำตัวเป็นโมเดลกันหมด
เป็นเทโอเคนะครับ
โอ้ได้ยินหมดค่ะ ทีหลังไม่ต้องแข่งกันก็ได้ ให้ไปเลยแล้วกัน
ตอนเดินลงบันไดเรียงลงมาเฉยๆ ชอบตอนจบ finale ที่มาปรางโยนดอกไม้มาชอบมากวีว่าน่ารักดีวีว่าเฮ้ยมีเวลาแค่สิบนาทีคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
รับไม่ได้อืม
อ๋อ แย่มาก
แต่เด็กคงตื่นเต้นจีน่ารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้ารับได้จะดีมาก
มันก็เลยดูแบบ
เฟลเหรอ
อืมมันก็เลยแบบ
โอ๊ยไม่อยากดูเลย
อืม
เฮ้ย
กระโดดรับเลย
ขอหายใจรัวๆขออีกได้ไหม
ถ้าฉันเป็นนางต่อฉันฉันกระโดดรับ
เฮ้ย
เออ
เหมือนที่เจ้าสาวทำ
หน่อย
หน่อย
หน่อยมาก
คือด้วยความที่เขาโฮงเรื่องชุดเนาะอืมก็บันไดมันชันขนาดแล้วชุดยาวอ่ะ หน้ามันก็เลยออกมันก็เลยดูแบบ หน้ามันก็เครียดอ่ะพอมันเครียดมันก็ดูทำให้แบบมันด้วยความที่มันเป็น wedding show
อืม
มันก็เลยดูแบบ
ไม่ความไม่มีความสุข
มันดู inner เครียดเหมือนบังคับให้แต่งงานกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่โดนบังคับให้แต่งงาน
โดนบังคับ อืม
อืม
จริง
แล้วก็ตอนจบก็ fail
ใช่
ที่โยนดอกไม้แล้วรับไม่ได้อืม
ฉันว่า มัน ชุดเหมือน คือชุดอะมันยาว จริง
อืม
แล้วมันก็เหมือนไม่ค่อยพอดีไซน์อะแบบนึกออกปะมันแบบดูโค้งๆเท่าไหร่ไม่ไงไม่รู้อะแล้วฉันก็ฉันเข้าใจทีมนี้นะที่แบบเพราะชุดยาวด้วยหนึ่งใช่ไหมตอนลงอะไรเงี้ยฉันเคยไปสถานที่ค่ะเนี่ยคือมันชันจริงๆนะ
อืม อืม
มันเหมือนแบบ มันเหมือนลงเขาอะคือถ้าเกิดมันคว่ำอะมันคว่ำอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
คือหน้ามันคว่ำลงจนถึงขั้นสุดท้ายเลยอะมันแบบว่า จะไม่ใช่แค่แบบกระดึกกระตึกอย่างเงี้ยเนาะว่า
อืม
แล้วก็ตอนขึ้นอะ ถ้าเกิดฉันไม่ยกผ้าฉันก็ไม่รู้ฉันจะทำยังไง
อืม
เป็นฉันฉันก็ต้องยก เนกอะปะแต่อาจจะยกให้สวยหรือเปล่าแต่มันก็จะต้องยกสูงขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม แต่ฉันไม่ได้รู้สึกพองเท่าไหร่เพราะว่าส้นสูงฉันเคยสอนน้องฉันเป็นเฟชชี่ใส่ เจ็ดนิ้วก็ไม่เห็นเป็นไรก็ใส่ลงบันไดก็
อืม ลงลงบันไดเนี่ย
ถูกจ้ะ ถูกจ้ะ
อืม
ยี่สิบ แปดขั้น
อืม
จริงจ้ะ
อืม
อืม
เข้าใจจ้ะ แต่ว่าพอทีมพี่ลูกเกดมันจะเป็นข้อมันจะเป็นข้อเสียตรงนี้เพราะว่าเขาจัดชุดมาให้ห้าชุด
อืม
ของทุกทีม ทีม B ก็จะมีหนึ่งคนที่สามารถเลือกชุดอื่นได้
อืม อืม
แต่ทีมพี่ลูกเกดมัน fix มาเลยว่าห้าคนจะต้องใครได้ชุดไหนบ้างแล้วมะปรางทำไมได้ชุดยาวสุดเพราะมะปรางสูงที่สุด
อืม
ก็จะต้องได้ชุดที่ยาวที่สุด
อืม อืม
แล้วทีมคริสคือเขาให้มาห้าเลือกแค่สอง
อืม
ก็เลือกไปสี่ชุดที่มันสั้นที่สุด
อืมก็จริง
อืม
ซึ่งก็ถูก
แล้วถ้าเกิดกฎออกมาบอกว่าให้คนที่มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีคนน้อยก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดน้อยที่สุดอยู่แล้ว
อืม แล้วชุด
โชว์ก็จบเร็วอยู่แล้ว
แล้วชุดอะฉันเคยสังเกตเห็นสัก episode ที่ใส่ชุดอะไรเงี้ย มันมันอ๋อชุด ผ้าไหมอะไรนะตอนล่องเรือ
อืม
เออชุดมันก็ไม่เป็นไซส์แบบ
มันไม่ใช่ไซส์นางแบบไงมัน
ไซส์เออ มันอาจจะเป็นไซส์ที่ยืมมาจากที่อื่น่
ใช มันเป็น
แล้วมันอาจจะเอามาเข้ารูปอีกทีหนึ่งมันก็ไม่ได้ไง
ใช่มันเป็นไซส์กลาง
ใช่
ถูก
จะไม่คาดหวังเนาะแต่ก็อยากจะให้เขาทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด
โกโก้ตอนทำผมยาวสวยกว่านะ
จุกกู้ใช่ไหม
เอ้ยเออจุกกู้
ทุกคนดูทำตัวเป็นนางแบบไปหมด
เป็นโมเดล
การเดินอย่างนี้แย่มาก
อืม
ที่ป้าตือบอกว่าให้เดิน
เออ เออ
feeling เหมือนคนที่กำลังแต่งงานแล้วมาเดิน ถามหน่อยเหอะป้าตือ หนูเดินกับป้าตือมาหนูก็ใช้ feeling นางแบบในการเดินนะ
ดูมือสิมือมือตายทั้งคู่เลยเห็นไหมมือสองข้างตายสนิทคนนี้
สวยมาก สวยมาก
มือแข็งมากเลย
แข่งเสียง
อืม
สวยมากเลิศมากลูก สวยมากโอ้ my god สวยขอเชียร์หน่อยนะสวยจริงๆค่ะ
ทีเขาเป็นอะไรอะที่วิวสวยจังเลยนู่นนี่ พี่งงมากเลยอะเออ
หนูก็งง แต่ก็พอดีพอดีอยู่นะก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ
อยากกรี๊ดอ่ะ กรี๊ดได้ปะคะขออนุญาต
ติ๊ก
ใช่
นะคะกรรมการขอกรี๊ด
ชาตี้เองหรือเปล่า ใช่ไหม
สวยมาก
อืม
อืม
อ่ะ feel เด็ก
คนแม่ไปใส่ไง
น่ารักมาก
ๆยาวนะชุดนี้
เจ้าหญิงน้อย
แต่ว่าการติดกระโปรงมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเวลาเดินอะ
เป็นไซโคหรือ strategy ของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ดูตลกอะ
วิธีการโพสเห็นนิ้วมือนะหงิกเป็นขิงขนาดนี้แย่มาก
สวยอะลิลลี่สวยมากโอ้ตายแล้ว
พี่บีเขาบอกแค่สวยสวยสวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแรงกระตุ้นว่า เออฉันทำได้ฉันสวย
แต่มันเป็นชุดแต่งงานที่ไม่สวยเลยสักชุด
ใช่ชุดชุดทีบีไม่สวยเลย
ทุกทีม
ช่วยได้ค่ะ เสียงพี่บีช่วยได้จริงมันก็เหมือนเป็นกำลังใจนะคะ
ไม่สวยเลย
ชุดชุดจุกก็ไม่สวย
ถ้าฉันแต่งงานฉันก็ไม่ใส่ชุด
ชุดแพรวก็ไม่สวย
ชุดใครสวยบ้าง
ไม่มี
อืม
เด็กคนนี้ดูนะ
อืม
ตาเขาแข็งเขาไม่ได้อะไรเขาเขาไม่ได้บอกว่า
อืม
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาที่ได้แต่งงาน
เขาหน้าแบบนี้อยู่แล้ว
มันไม่ได้ present อะไรเลย
อืม
แพรวเนี่ยดูว่าจะเป็นนางแบบได้ แต่พอเดินจริง ๆ แล้วเนี่ยเดินไม่ได้เลย
อืม
หน้าไม่ให้เลย พี่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องอารมณ์ แพรวเนี่ยแย่สุด
แพรวอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกต้องสำหรับการปิด finale
ใช่
ชุดแต่งงานต้องเป็นชุดที่ผู้หญิงใส่ครั้งเดียวในชีวิตและสวยที่สุดในชีวิต
ฉันคิดเหมือนคริส
เขาหน้าตากังวลมากเลยเกิดอะไรขึ้นมัวแต่
ก็ชุดมันไม่ได้สวยปะตือจะให้ทำยังไงอ่ะ
ห่วง
อืม
ไม่มีชุดสวยเลย
อะไรก็ไม่รู้
มีใครในเนี้ยที่จะแต่งงานจะเลือกชุดพวกนี้ใส่ไหม
ชุดมันอยู่ในเดอะซิม
ไม่สวย
ถ้าเมื่อกี้เขาเดินผ่านเราแล้วเขามองตาแล้วแล้วเขาอายนะเขาได้คะแนนจากฉันแน่แล้วเนี่ยเดินแบบเหมือนแบบ
อืม
ตายแล้วหนูขาทำไมเดินอย่างนั้นโลก
<laughs> ก็เหยียบไปเลยไม่ยกด้วย
แต่ตอนกลับก็แบบกระโปรงมันติดรองเท้าแล้วแบบมันไม่สามารถดึงขึ้นได้แบบว่า
ก็เดินเหยียบไปเลย
จับราวแล้วก็แบบพยายามดึงดึงดึงแบบดึงแบบจริงจัง
ไม่คือมันเหยียบไปแล้วไง
อืม
มันก็แบบดึงไม่ขึ้น
อืมคือ
ไม่รู้คิด
อืม
แพลวเหยียบไปแล้วอ่ะ
อะไรอะเหมือนเขาแบงค์ไปแล้วอะ แล้วก็ control ไม่ได้เลยเพราะเนี่ยไม่มีสติคุมตัวเองไม่ได้
เห็นไหม
อืม
จริง
ก็เลยเดินสะดุด
ยิ้ม นะ
ดูดูเชิดมากเลยอะ
โอ้ย
โอ้ยนางล้ม
โอ้ยหนูล้มอ่ะ หนูไม่ชอบเลย ไม่สนุกเลย
อุบิเหตุมันเกิดขึ้นได้ คือชุดแต่งงานอะ มันมันก็ต้องมีสะดุดบ้างเป็นธรรมดา แต่อยู่ที่แก้สถานการณ์ได้ดีหรือเปล่า ติช่าทำได้ดีมาก
ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันต้องขอคิดดูก่อนว่าฉันจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าแน่ๆ
ได้ยินค่ะแล้วรู้ว่าเขาต้องพูดอะไรแน่นอนเพราะว่าซีซั่นก่อนก็พูดมากคอมเมนต์ทุกอย่างเลยแต่ตอนนั้นน่ะหนูดีใจอย่างหนึ่งนะหนูคือแบบตื่นเต้นมากจนไม่ได้ยินว่าพูดอะไรรู้ว่าปากแบบว้าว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 
อืม
แต่แบบไม่ไม่รู้ว่าพูดคำว่าอะไรค่ะ
ติช่าเป็นคนหนึ่งที่ทัศนคติดี
อืม
ตลอด คือพี่เกียรติไม่เอาอะไรแล้วอะ
อืม
บีเชื่อว่าเอาจริงๆ ทีมบีเดินดีที่สุดนะ
อืม
วันนี้ถ้าคริสไม่ชนะอ่ะ
อืม
คริสต้องไปบวชแล้วล่ะ
คือเอาเป็นว่ารายการอะชัดๆเลยวางไว้ให้ทีมคริสชนะ เพราะฉะนั้นถ้าคริสจะดีใจที่เขาชนะ เพราะว่ามันถูกวางไว้ให้แล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็เรื่องของน้อง พี่เกดรับ การตัดสินได้
อืม เอาทีมบีก่อน
คือทีมดีอะ รู้ไม่มีใครเดินดีเลย
อืม
แม้แต่ติช่าเองก็ตามมันตีโจทย์กันไม่ถูกอะแต่ว่าแพลวอะ
อืม
<laughs> คือพาเป็นคนเดินไม่มีจุดศูนย์ถ่วงเป็นคนที่ไม่สนิทกับร่างกายตัวเอง
อืม อืม
แล้วมาเดินปิด finale มันก็เหมือนสปอตไลท์ไปส่อง
อืม
ว่าทำผิดอะไรผิดบ้างขึ้นสุดท้ายลงคนแรกนึกออกปะ
อืม แล้วใครควรจะ
ไอ้ยลงสุดท้ายขึ้นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ใครควรจะเป็น finale คนคิดว่าทีบี
ทีมบีถ้าจะ finale เหรอฉันว่ามันก็ต้องเป็นติช่า
อืม
เพราะก็รู้สึกว่าอะที่ผ่านมา <laughs> ไม่ดีเลยแต่ถ้าติช่ามาติช่าก็เป็นคนมีลูกเล่นไง
อืม อืม
นึกออกปะแต่ว่าติช่าตอนเดินอะติช่าก็ติดความแบบ
เซ็กซี่เดินกันเออ
เซ็กซี่ความชิคความอะไรเงี้ยคือเกินชุดไปแต่ก็อ่ะก็ดีกว่าที่จะเป็นแพลว
อืม อืม
อืมส่วนทีมพี่ลูกเหรอ ฉันก็รู้สึกว่า ก็ถูกแล้ว <laughs> ที่เป็นสองคนแต่ถ้าให้เลือกคนหนึ่งจริงๆอ่ะนี่อาจจะเลือก
อืม
อาจจะเลือกมาปาง
อืม
เพราะว่ามาปางเดินปิด finale แล้วก็ <laughs> ทำหน้าเหมือนโดนบังคับ เดินก็ อืมคือเหมือนไม่มั่นใจดูดูแบบไม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะมาปางอะสำหรับนี่นะในแคมเปญนี้อะรู้สึกว่าดูไม่ได้อยากทำอะไรดูแบบมาให้มันจบจบไปนัตโตะมันยังมีความแบบเอ้ยเอาให้มันได้วะเดินยิ้มแต่มาปางเขาไม่เอาอะไรแล้วฉันไม่เอาอะไรแล้วนึกออกปะ
อืม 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 อืม
เออ แล้วคุณเราจะเลือกใครคุณอาร์ม
ถ้าฉันเป็นพี่บีใช่ไหมฉันจะเลือก แพรว คือถูกต้องแล้วเพราะว่า เดินอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ คือ feel ไม่ได้อะเหมือนตาโลโลโลเออเดินก็ เหมือนตัวหักเหมือนกระดูกแบบ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กลงมาปุ๊บแล้วยังเดินเหยียบชุดเป็นคนที่ เดินเหยียบชุดแล้วเดินต่อเหยียบชุดแล้วเดินต่อคนปกติเหยียบชุดแล้วเขาจะยกใช่ไหมแต่ว่าแพลวอะ เหยียบชุดแล้วขึ้นมาในเดินต่อมันจะไปได้ไงแล้วคนอื่นมันก็ติดสิฉันก็ถ้าเป็นฉันฉันก็เลือกแพลว
อืม
แล้ว finale ของฉันฉันจะเลือกลิลลี่
อืม
ฉันรู้สึกว่าลิลลี่เป็นคนที่ดูเป็นเจ้าสาวได้แต่ว่าการเดินของลิลลี่ก็ไม่ไม่ได้สวยแต่ว่า
อืม
มันอาจจะนิ่งพอดูเป็นเจ้าสาวมากกว่า
อืม
มากกว่าติชา
อืม
ถ้าฉันเป็นฉันจะให้ติชาเดินเปิด
อืม
แล้วให้ ลิลลี่เดินปิดก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาจะสังเกตแค่ส่วนมากจะคนแรกคนสุดท้าย
อืม
ฉันก็จะให้ติชาเดินเปิดแล้วลิลลี่เป็น finale
อืม
แล้วทีมพี่ลูกเกดอะ ถ้าเลือกห้องดำอะฉันจะเลือกนาโตะ
อืม
เพราะว่า ตาโตะก็เป็นคนที่ดูไม่มี inner
อืม
อยู่
อืม
ถ้าเลือกการเดินแบบยังไงฉันก็ว่ามาปางเดินดีกว่า
อืม
อยู่แล้วถึงน่าจะแบบอืมอืมอืมแล้วเป็น finale อะไรเงี้ยก็ด้วยความที่มาปางสูงสุดได้ชุดชุดสุดท้ายมันก็ยากที่สุดมันก็อาจจะมีความ panic ในเรื่องนั้นด้วยแต่เขาก็จัดการความ
อืม
panic ไม่ได้ไง แต่ถ้าองค์รวมทั้งหมด ในการเดินแบบฉันก็ เลือกนาโตะออกมาคนเดียว แต่ความเป็นพี่เก่งไงเลือกสองคนก็คริสเข้าห้องดำครั้งแรกแผนของพี่ที่ทำให้ชีงง
แต่ อ่ะ แต่อันนี้คือคนอ่อนไงเราเอาคนอ่อนที่สุดเข้าแล้ว
อ่ะคนอ่อนคือนาโตะอยู่ดี
แต่ว่าถ้าเกิด เป็นพี่คริสถ้าเป็น strategy เราเราจะเลือกใคร
อืม
ฉันรู้สึกฉันรู้เลยว่าถ้าเอาคนเก่งเข้าพี่คิดไม่เอาออก
ถูก
ดังนั้นถ้าเกิดฉันเป็นพี่เกดฉันจะส่งจีน่าถ้าเป็นฉันเป็นวีฉันส่งติชา
ใช่
ส่งชนเลย
เขาก็พูดไงว่า เขาเป็น mentor for the face
อ่ะแล้วคุณจะเลือกใคร
อ่ะถ้าอันนี้เหรอถ้าตัดคนออกเหรอ
เออ
อ่าระหว่างใครล่ะ
เอาก็จะเอาใครทีมพี่เกดเอาใคร
ถ้าตัดทีพิเกตออกคนหนึ่งเหรอ
ไม่เอาทีมพี่เกดเข้าห้องดำมาเจอพี่คิดอะถ้าเป็น strategy เราอะ
ถ้าเป็นฉันนะหรือ ฉันจะเลือก ตียา
อ่ะ เพราะอยากตัดออกเหรอ หรือว่าติยา survive
ฉันอยากให้ ตียาไปสวาย อีกครั้งหนึ่ง
อ่า เป็นรอบที่สาม
แต่ว่าอืมแต่ว่า ให้ตายยังไงพี่เก๋ก็มีวันส่งจีน่าห้องดำหรอก
เอาก็เราพูดเลยว่าเราเป็นคนส่งไงถ้าเราเป็นคนส่งอ่ะ
อ่ะถ้าฉันเป็นคนส่งฉันส่งตียา
อืม
โอ้ยฉันก็ส่งนี่แหละ นี่
ก็คือส่งคนอ่อนไปให้มันออกออกไป
นาโตะเออส่งไปเลยเออ มันไม่เก่งนะก็ออกไปเลย
<laughs>
ถูกต้องถ้าคุณล่ะ
อ่ะแล้วแล้วทีมพี่บีเอาฉันบอกไปแล้ว
อ่ะ ถ้าถ้าฉันนะ ทีวีฉันก็ส่งอันนี้เหมือนกัน ส่งแพลว
เพราะฉันก็อยากเหมือนกัน
ทุกคือมันคนก็ในเมื่อทำงานเป็นทีมคนที่แย่ที่สุดก็ต้องออกถูกต้องแล้ว
อืมแต่ฉันไม่ชอบ
มันก็ได้แฟร์กับคนอื่นไง
ฉันไม่ชอบที่แพรวแบบไม่เป็น team player
ฉันไม่ชอบการเลือกคนเข้าห้องดำของคริสมากกว่าด้วยซ้ำในที่สุดของบรรดา mentor คือเลือกคนเก่งเข้าห้องดำให้เขาตัดออกทุก อี พี มันก็
ไม่แต่ว่าฉันฉันหมายถึงว่าถ้าเกิดอยากจะให้ทีมเราครบอยู่อะแล้วมาเจอ mentor คริสอะ
ไม่ฉันไม่อยากให้ทีมฉันครบ ฉันไม่ให้ทีมฉันครบแน่นอนเพราะการทำงานเป็นทีมเยอะมันทำงานยาก
เอา อ
แล้วการที่มีจุดอ่อนเขาเรียกว่าการกำจัดจุดอ่อน
ืม อืมก็คือเราไม่ได้แคร์เนาะว่าแบบว่าจะเป็นทีมก็คือตัดตัดให้ทีมเราชนะที่สุด
เอาถ้าฉัน ใช่ก็เลือกตัดคนเก่งไงถ้าสมมติว่าฉันเป็นคริสฉันตัดคนเก่ง
อ้าวแต่ว่าถ้าไม่ถือว่าถ้าเกิดเราเป็นพี่คริสอะพี่คริสเป็นคนที่ยังไงก็ตัดคนอ่อนอยู่แล้ว
อืมก็เลือกอ่อนๆไปสิ
<laughs> เพราะอยากจะ
เธอไม่ให้อยู่ครบหรอกอยู่ครบไปทำไมมันเหนื่อย
อ๋อ ไม่อยากเหนื่อย
เอาเหนื่อยทำไมล่ะ
อยากชนะละอ่ะไปไป เป็นฉันนะฉันก็จะ ตัดแม่งเลย ฉันจะตัดแผ่ว
ฉันก็จะตัดแผ่ว
ฉันจะตัดแผ่วเพราะว่า ก็ อ่ะแต่ถ้าเรามองในมุมพี่คริสนะเรามองใน perspective พี่คริส ก็ถ้าตัดได้หนึ่งคน ก็ตัดแผ่ว
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดส่งมาอย่างนั้นในสถานการณ์ถ้าเป็นเราอ่ะเราก็อ่ะถ้าเราเป็นพี่คริสเราก็คงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์
อืม
สำหรับ อีกคนหนึ่งที่มายืนอยู่คนเดียว
อืม
ก็เลือก อ่ะสมมติว่ามันเลือกนัตโตะกลับไป พี่เกดก็ อืมไม่รู้คือฉันแค่รู้สึกว่าเป็นฉันฉันก็จะตัดแพลว
อืมแต่ว่ากินตัดนะตก
ไม่ฉันไม่ได้ฉันฉันบอกฉันตัดแพลว
อ๋อ ฉันก็จะตัดแถวเพราะว่าฉันจะให้พี่เกียรติมีคนเยอะๆอืม
อืม แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาคืนไปกลับมาอะไรเงี้ย ฉันจะเป็นพี่เกดซีซั่นหนึ่ง
ที่
ที่ไม่ตัด
อืม
ที่ไม่ตัดใครเลยทุกคนเอาตัวเองเอาลูกตัวเองกลับไปเอาไปเป็นตัวถ่วง
ฉันจะตัดแพลวอยู่ดี มันจะได้เหมือนแข่งกันสองทีมไงพอแข่งสองทีมใช่ไหมเวลาคนเก่งสองทีมโอกาสที่ตัวเองจะชนะมันก็มีมากขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตีโจทย์ของ
อืม แล้วทำแล้วทำไมไม่แข่งอยู่คนเดียวอะในเมื่อตัวเองได้เปรียบเรื่องคนน้อย
mentor ด้วย เอ้า แข่งอยู่คนเดียวทำไมล่ะแล้วจะตัดทำไมเราก็ต้องตัดคนออกสิ
อ้าวก็ใช่ไงแต่ว่าก็ทุกคนก็ได้ตัวถ่วงคือที่มาตะตรงนั้นนะคือคนที่อ่อนที่สุด
อืม
ของทั้งสองทีม
อืม อืม
ก็เอากลับไปให้มันเป็นตัวถ่วงของทีมตัวเองฉันก็ดี
ไม่ฉันก็จะ ให้คนหนึ่งอะเยอะที่สุด
อ๋อ
ทำไม ก็ฉันอยากตัดฉันอยากตัดหนึ่งคนอยู่ดีฉันอยากทำฉันอยากตัดเพราะฉันสะใจฉันจะได้ตัดคนออก
อ๋อ
อืมยังไงฉันก็รู้สึกดีที่ฉันได้ตัดคนออกอยู่ดี
อ๋อโอเค
เอายังไงฉันโดนตัดมา ถึงซีซั่นเท่าไหร่ episode ที่หกละฉันโดนตัดมาตลอดละ
อยากตัดบ้าง
ทำไมฉันฉันต้องต้องตัดสิ
เอาแล้วทำไมไม่ตัดสองคนล่ะ
ตัดไม่ได้เขาไม่ให้ตัดไงกฎมันบอกให้ตัดคนเดียวไงแล้วจะสองคนส่งมาสองคนทำไมมันไม่แฟร์
เอาก็เราเป็น เอา ก็ตัดไปเลยสองคน
ก็มันตัดไม่ได้ไงก็เขาไม่ให้ตัด
อ่ะรู้ได้ไง
กรรมการไม่ให้คริสตัดตัดคริสตัดได้ไงสองคนก็ถึงบอกไงว่ามันไม่แฟร์
ก็ไปคุยกับพี่เต้ให้ตัดสิ
อ่ะพี่เต้เขาไม่ให้ตัดไงเมื่อกี้พี่เต้คนบอก
เหรอใครบอก
พี่เต้
ตอนไหน
เอาแน่เขาเดินไปคุยเมื่อกี้
เอาเขาบอกว่าเอาไงพี่เอาไง
เอาไงคือจะเอามะปรางกลับมาไหม เอามะปรางเข้ามาอยู่แล้วเอานาโตะเข้าไปเหมือนเดิม
อืม อืม
เหมือนเดิมแล้วก็ให้เอาเหมือนเดิมที่คริสเป็นคนเลือกไว้คือมะปรางกับแพลวแล้วก็ตัดแพลวออกก็มะปรางไว้ก็จะทีมลูกเกดก็จะมีห้าคน
อืม แล้วทำไมไม่ตัดทำไมไม่บอกพี่เต้ว่าเขาตัดสองคนไปเลยเพราะว่าส่งมาสองคน
ก็เขาไม่ให้ตัดไง
รู้ได้ไง
ก็เขาบอกเขาไม่ให้ตัด
ใครบอก
เอาคุณเต้บอกเนาะ
รู้ได้ไง
กดเขาบอกเนาะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินจ้ะ
ตอนไหน
อ้าวฉันเป็นทีมงาน ทำไม
อ้ายโอเคเพื่อนเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นพี่คริสจะตัดใครระหว่างแพรว
ทำไมต้องเถียงฉันด้วยฉันไม่เข้าใจ
เอาเราต้องเป็นทีมไงที่คุณบอกใน อี พี ที่แล้วต้องเป็นทีมว่าจะเป็นทีมอิดหรือว่าทีมอาร์ม
อ้าวทีมอาร์มอยู่แล้วเนาะ
ดังนั้นถ้าเพื่อนเป็นพี่คริสจะตัดใครระหว่าง แพรว มาปางหรือว่านาโตะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะวันนี้จบแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้าวจบแล้วสิ
จบแล้วเหรอ อ้าว <laughs>
บ๊ายบาย